ภาพบีบหัวใจ น้องวาเลนติน่า ลูกสาวเอสกันตพงศ์อดทนนั่งเฝ้ารอพ่อ ยังคงต้องเฝ้าดูอาการอย่างต่อเนื่องแบบวันต่อวันสำหรับหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ ซึ่งก็มีภรรยาสาวคิตตี้ คริสติน่า ที่คอยอัปเดตอาการให้แฟนๆ ได้ทราบกันเรื่อยๆ ผ่านทางโซเชียล ซึ่งตอนนี้ครอบครัวก็เฝ้ารออย่างมีความหวังต่อสู้ไปด้วยกันซึ่งล่าสุดคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์ก็ได้โพสต์อีกหนึ่งภาพสุดบีบหัวใจ น้องวาเลนติน่าลูกสาวตัวน้อยที่นั่งเฝ้าพ่อด้วยความอดทนถึงขอบเตียง รอให้พ่อฟื้นขึ้นมา พร้อมแคปชั่นของคิตตี้ที่เขียนไว้ ซึ่งแปลได้ว่าคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันให้เธอดีขึ้น ไม่ว่าเหนื่อยจะเหนื่อยแค่ไหน บางทีก็เบื่อ วาเลนติน่ารักพ่อของเธอมาก และเข้มแข็งที่จะอดทน เรารักคุณมากโดยมีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาส่งกำลังใจ พร้อมทั้งร่วมกันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเอสกลับมาแข็งแรง กลับมาหาครอบครัวที่อบอุ่นโดยเร็ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ